สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเอาจริงแตงเปิดไพ่รุนส์อ่านหน้าไพ่คนบนเรือใครกันปกปิดการตายผ่านมาแล้วนับเดือนกับกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดางานนี้หนึ่งในแรงขับเคลื่อนเรื่องของคดีความหนึ่งในนั้นก็คืออดีตคนรักเก่าที่ยังคงเป็นเพื่อนที่หวังดีต่อกันอย่างแตงพงศกรล่าสุดขอใช้ความสามารถกับอาชีพของตัวเองวิชาศาสตร์ไพ่รุนส์ที่เจ้าตัวกำลังศึกษามาเปิดหน้าไพ่ทำนายกันสดๆผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่มแบบตรงๆแรงๆจนต้องขนลุกถามว่าอันนี้เป็นศาสตร์ใหม่เรียกว่าอะไรที่แตงผันตัวมาดูดวงเจ้าตัวตอบว่าอันนี้เป็นศาสตร์เรียกว่าไพ่รุนส์นะครับจริงๆแล้วรุนไม่ได้เป็นไพ่ตั้งแต่แรกรุนเป็นชื่อตัวอักษรเป็นตัวอักษรให้พูดง่ายๆคือชาวไวกิ้งประเทศแถบสแกนดิเนเวียสวีเดนนอร์เวย์เดนมาร์กเขาใช้อักษรนี้จริงๆในสมัยก่อนในการสะกดในการเขียนพวกนี้และมันอยู่ว่าตำนานสมัยก่อนออกรบเนี่ยเรนาดูในหนังเขาก็เป็นเผ่าเป็นหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านก็จะมีแบบว่าคนทรงคนศักดิ์สิทธิ์มีวิญญาณประจำหมู่บ้านหมอผีพูดง่ายๆแต่คนพวกนี้เขาจะมีพลังวิเศษในการสื่อสารกับพระเจ้าอันนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับถามว่าแล้วมาเป็นหมอดูได้ยังไงเมื่อก่อนเรารู้จักในฐานะนักแสดงแตงตอบว่าก็เรื่องคือมันเริ่มต้นมาจากตอนล็อกดาวน์ตอนนั้นเนี่ยการทำมาหากินมันลำบากขึ้นประกอบอาชีพยากมากแล้วทีนี้เลยมาคิดว่าเราสามารถหาอะไรทำที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้ในขณะที่เราอยู่บ้านแล้วลูกค้าก็อยู่บ้านเราก็เลยคิดว่าวิดีโอคอลไงแล้วเราทำอะไรในวิดีโอคอลงั้นดูดวงดีกว่าเพราะเรามีวิชาอยู่แล้วถามว่าช่วยเปิดไพ่ถึงเรื่องราวของคนบนเรือหน่อยเจ้าตัวเปิดไพ่บอกว่าใบแรกนะครับอักษรตัวนี้เกี่ยวกับความตายใบที่หนึ่งคืออดีตปัจจุบันอนาคตไพ่บนเรือเกี่ยวข้องกับการจากไปใบที่สองมีอำนาจบารมีมีผู้ใหญ่ค้ำจุนให้การอุปถัมภ์ให้การสนับสนุนอยู่ส่วนบทสรุปของเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันจะยืดยาวออกไปแบบไม่สิ้นสุดเลยไพ่แบบนี้อักษรเกิลหมายถึงฤดูกาลทุกสิ่งจะวนกลับมาเรื่อยๆมันจะวนออกไปแล้ววนกลับมาถามว่าถ้าจะอ่านหน้าไพ่ใบสุดท้ายจะอ่านว่าอะไรเจ้าตัวตอบว่าผมว่าไพ่แบบนี้มันเป็นเรื่องของเวรกรรมเขาจะได้รับกรรมที่เขาทำสิ่งที่ทำไปได้รับผลดีก็ดีถ้าร้ายย่อมได้รับผลร้ายและผลกรรมที่เขาได้รับเนี่ยมันจะยืดยาวไม่มีที่สิ้นสุดคำถามจากทางบ้านถามไพ่ว่าคนบนเรือใครเป็นคนปกปิดโกหกผมเปิดไพ่ตามลำดับไพ่แทนคนผู้จัดการเป็นเรื่องของคนจำนวนมากแสดงว่าเขาถูกคนจำนวนมากผลักดันคือกดดันเขาให้ทำตามเหมือนกับว่าปกปิดให้คนบนเรือผมเชื่อว่าทุกคนปกปิดหมด แต่คนที่จะเปิดเผยความจริงได้ก็คือคนสุดท้ายนี่แหละถ้าอ่านตามไพ่เขาถูกคนจำนวนมากกดดันและทำตามคนพวกนี้ส่วนไพ่แทนปอปาเป็นคนที่ต้องวิ่งเต้นทำทุกอย่างไพ่อันนี้แทนความถนัดของเขาเป็นเรื่องของความถนัดความสามารถในการวิ่งเต้นอันนี้เป็นแค่ดวงนะครับอันที่แทนรอเรือเป็นรูปยานพาหนะขับเคลื่อนคำถามถึงเรื่องแม่แม่จะสู้หรือจะถอยกับคดีนี้เจ้าตัวเผยว่าคุณแม่ไม่สู้ไพ่เป็นรูปก้อนน้ำแข็งหมายถึงว่าเหมือนแช่แข็งอยู่รอโอกาสให้แม่ลุกขึ้นมาสู้อีกเราต้องช่วยกันละลายน้ำแข็งของคุณแม่ตอนนี้ยังบอกอะไรไม่ได้ชัดเจนแต่ถ้าปล่อยต่อไปจะจบต้องช่วยเป็นกำลังใจให้คุณแม่คนที่อยู่ข้างๆคุณแม่คอยเป็นกำลังและเป็นที่ปรึกษาให้แม่เนี่ยอาจจะไม่ได้หวังดีกับคุณแม่เสมอไปท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ